อีกคำถามที่คนถามเข้ามาเยอะครับ ผู้ชายเข้ามาขอเป็นแฟนเร็วเกินไป แต่เรายังไม่มั่นใจ สำหรับผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมีผู้ชายเข้ามาจีบคุณแล้วขอเป็นแฟน แล้วคุณคิดว่าเร็วเกินไป บางคนขอตั้งแต่สามวันแรก บางคนขอตั้งแต่เจ็ดวันแรก บางคนแชทกันมาเป็นเดือนยังไม่เคยเจอหน้ากันเลย ขอเป็นแฟนนะครับ มันจะเป็นไปได้อย่างไร คนไม่เคยเจอหน้ากันแล้วจะไปเป็นแฟนกันนะครับ แต่หลายๆคนก็ทำไปแล้วนะครับ แล้วก็โอกาสวืดหรือว่าเรียกว่าประสบความไม่สำเร็จในความรักก็จะมีสูง เพราะว่าคุณเป็นแฟนกับคนที่คุณยังไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยเห็นหน้าเลย การที่คุณจะปฏิเสธไปหลายคนก็กลัวว่าเดี๋ยวผู้ชายจะหนีไป อ่า อะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมแนะนำว่านะครับ คุณสามารถจะเรียกว่าปฏิเสธคือ no คือไอ้ no นะฮะ หรือว่าคำว่าไม่เนี่ย มันแปลว่า not now คือยังไม่ใช่ตอนนี้ เขาเรียกว่า message หรือการสื่อสารที่คุณจะสื่อไปนะครับ เวลาผู้ชายถามมาขอเป็นแฟนได้ไหมอะไรได้ไหมยังไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าคุณบอกว่าไม่ตอนนี้แล้วคุณคิดว่าเขาจะหายหัวไปสาปส่งคุณไม่ใช่ ถ้าเกิดเขาทำแบบนั้นเขาไม่ได้รักคุณจริง คุณต้องมีลูกล่อลูกชนหน่อย ในการที่จะบอกกับเขาไปว่า คุณเป็นคนที่นะครับ ถ้าจะเป็นแฟนกับใครแล้วนะครับ ถ้าตกลงได้สถานะแฟนแล้วเนี่ยนะฮะ เราต้องมั่นใจในคนคนนั้นก่อน การมั่นใจนั้นต้องดูอะไรหลายอย่าง หนึ่ง มั่นใจว่ารักจริง มั่นใจว่าไม่ใช่แค่ช่วงโปรโมชั่น มั่นใจว่าจะดูแลเราได้ทั้ง เอ่อ เรียกว่าทางด้านจิตใจด้วย แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างนะคะ เราถึงจะตกลงปรงใจคำว่าแฟน เราจะไม่ใช้คำคำนี้เปลืองจนเกินไป อันนี้เป็นปณิธานของคุณที่ตั้งใจไว้ แต่สำหรับที่ขอมาเป็นแฟนนั้นก็รู้สึกดีใจและก็ขอบคุณ แต่ยังบอกว่าไม่ได้บอกว่าใบ้เป็น แต่บอกว่าเดี๋ยวก่อน คือเลี้ยงให้เป็น พอบอกไปปุ๊บ หรืออาจจะแบบขำๆไปก็ได้ เป็นแฟนพี่ต้องทำอะไรบ้างล่ะ ถ้าเกิดไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เราก็บอกว่า อู้งั้นก็มันก็คล้ายๆแล้วเนอะ แต่เพียงแต่ว่าณตอนนี้เรายังไม่ให้สถานะนั้น จะเป็นแฟนกับใครอย่างน้อยต้อง คุณก็ list ขึ้นมาสิ หนึ่ง ต้องรู้จักพ่อแม่ก่อน อ่า ต้องรู้จักพ่อแม่เขาก่อน ต้องรู้จักเพื่อนสนิทเขาก่อน ต้อง เอ่อ เขาเรียกว่ารู้บ้านอยู่ไหนหัวนอนปลายเท้าคุณไป list ขึ้นมา ต้องเหมือนกับว่าทำมาให้ตัวเองไม่ใช่คนแบบว่าตกปากรับคำกับใครง่ายๆนะครับ ยังไม่รู้หัวนอนปลายเท้าอะไรเลยนะครับ ก็ไป list ขึ้นมา คุณ list ขึ้นมาสัก สี่ห้า ข้อ เช่น ต้องรู้จักพ่อแม่ก่อนนะ ต้องรู้จักบ้านก่อนนะ ต้องเกินสามเดือนขึ้นไปแล้วยังสม่ำเสมออยู่นะ อะไรแบบนี้เราถึงจะตกลงให้สถานะคำว่าแฟน และเขายินยอมจะทำให้ ไปสิ เดี๋ยวนัดไปเจอไปดูบ้านเรานะคะ เดี๋ยวไปพาไปสวัสดีพ่อแม่นี่เพื่อนเรานะ ทำตัวโปร่งใสทั้งหมด เรียกว่าโปร่งใสพิสูจน์ได้นะครับ และเป็นระยะเวลาที่พอสมควร คุณก็อาจจะให้สถานะนี้เขาไป แต่ไม่ใช่ว่าเขามาแค่ เจ็ดแปด วันแล้วขอเป็นแฟนปุ๊บ แล้วก็บอกอุ๊ยกลัวเขาหายแล้วให้ อันนั้นจะถูกเอาสถานะคำว่าแฟนเนี่ยมันหลอกกินคุณ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายอีกเดือนหนึ่ง สามสิบ วันกินอิ่มแล้วมันก็ไปอยู่ดีนะครับ ดังนั้นใช้ตรงนี้ดึงให้เป็นสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมด สื่อสารไปเป็นภาษาของคุณนะ อ่า อ่า เพราะว่าเดี๋ยวคุณก็อาจจะมีอีอีอาอาอะไรแบบนี้นะครับ น่ารักน่ารัก และประกันถ้าเขารักคุณจริง เขาไม่ไปไหนครับ